U Print Station สวัสดีครับ ตอนนี้จะมาเสริมในเรื่องของการใส่หมายเลขหน้านะครับ ในงาน Word ที่เราทำรายงานที่มีหน้ากระดาษนะครับ ที่เนื้อหามีทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ อันนี้เป็นแนวตั้งเห็นไหมครับ จะอยู่ด้านบนขวา แต่ว่าเวลาเราทำเล่ม ถ้างานที่เป็นหน้าแนวนอนนะครับ เราใส่หมายเลขหน้าแนวเดียวกัน เวลาเย็บเล่มตรงนี้ก็จะโดนเย็บไปนะครับ และมันจะไม่ตรงกับหน้าที่เป็นแนวตั้งนะครับ ถ้าเกิดเราทำเป็นแนวนอนนะครับ เลขหน้าจะต้องอยู่ด้านนี้นะครับ เป็นแนวตั้งด้านนี้ ถูกไหมครับ วันนี้เราจะมาแนะนำก็คือก่อนอื่นเรามาแทรกนะครับ คลิกที่หน้าที่เราต้องการนะครับ หลังจากที่เราแยกหน้ากันแล้วนะครับ แนวตั้งแนวนอน วิธีการใส่เลขหน้าได้ทำคลิปแนะนำไว้แล้วนะครับ ลองไปย้อนดูได้นะครับ อันนี้ให้เราไปที่หน้าที่เราต้องการใส่นะครับ แล้วก็แทรกเหมือนปกติ แล้วก็หมายเลขหน้า ปกติเราเลือกด้านบนหรือด้านล่างนะครับ ให้เรามาที่เปลี่ยนมาตรงนี้นะครับ อันที่สามก็คือระยะขอบกระดาษนะครับ ไปที่ระยะขอบกระดาษ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงหน้า X นะครับ ก็คือตรงนี้ให้เป็นแนวตั้งด้านขวานะครับ แนวตั้งด้านขวา มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ อันนี้เป็นของเก่านะครับ อันนี้นะครับ เราลองซูมเข้าไปดูนะครับ เราจะเห็นเลขหน้าที่แทรก อันนี้ขอเอา เดี๋ยวก่อนนะ เอาเส้นขอบกระดาษออกก่อนนะครับ ออกแบบเส้นขอบนะครับ ไม่มีนะครับ ขอออกจะได้เห็นชัดๆ นี้เราซูมเข้ามาให้เห็นก่อนนะครับ นะครับ หน้าที่เป็นแนวนอนนะครับ อ่า หน้าที่เป็นแนวนอน ก็คือหน้าสอง เรามาแก้หน้าสองกันก่อนนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นด้านนี้นะครับ ให้เราแก้ก็คือลบคำว่าหน้าออกนะครับ ด้านหน้านะครับ ให้เหลือแต่เลขนะครับ แล้วก็เปลี่ยน คอนโทรล A นะครับ เลือกแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ก่อน จะได้ไม่ลืมนะครับ เปลี่ยนฟอนต์เป็นไทยสารบัญก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนขนาดเป็น สิบหก นะครับ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับมานะครับ ก็คือให้เรามาเลือกที่ เราคลิกตรงนี้เรามาที่ออกแบบตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ อ่า ให้เรามาเลือกที่รูปแบบนะครับ แล้วก็มาเลือกทิศทางของข้อความตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นแนวนี้นะครับ แล้วเราก็ให้มันชิดเส้นด้านนี้นะครับ ก็คือไปที่ตรงนี้นะครับ ไปที่หน้าแรกแล้วก็มาจัดตรงนี้นะครับ ให้ชิดด้านล่างนะครับ แล้วเราก็มาดูซูมเอาออกนะครับ ตรงนี้เราก็จะได้แนวนี้แล้วนะครับ ให้เราแยกหน้ากันก่อน ที่นี้ยังไม่ได้แยกหน้านะครับ ตรงนี้ก็เลยจะมีด้วย ให้เราไปคลิกที่บรรทัดสุดท้ายของหน้าก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ไปที่เค้าโครงตัวแบ่งหน้าถัดไปนะครับ พอหน้าถัดไปเสร็จก็จะตกมาที่หน้าอีกหน้าหนึ่งนะครับ แล้วกด delete หนึ่งทีนะครับ แล้วเราก็มาคลิกที่หน้าที่เป็นแนวนอนนะครับ ดับเบิลคลิกที่หมายเลขหน้านะครับ แล้วก็คลิกที่ลิงก์กับส่วนก่อนหน้าก็คือให้ติ๊กออกไปนะครับ ติ๊กออกไปเสร็จ อันนี้ก็คลิกเหมือนกันนะครับ ลิงก์กับส่วนก่อนหน้าก็คือออกไปนะครับ แล้วเราก็มาลบนะครับ เลขหน้าตรงนี้ออกหน้าหนึ่งเป็นแนวตั้งนะครับ หน้าสองเป็นแนวนอนนะครับ แล้วก็ลบนี่ออกไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ นะครับ คลิกแล้วก็เปลี่ยน จัดรูปแบบหมายเลขหน้านะครับ ให้เริ่มจากหน้าสองนะครับ ตรงนี้ก็จะเริ่มจากหน้าสองนะครับ เวลาพิมพ์ออกมาตรงนี้ กับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแนวเดียวกันนะครับ เพราะว่าเย็บด้านนี้นะครับ เราจะเย็บด้านนี้นะครับ นี่ก็คือวิธีการแทรกนะครับ แนวตั้งกับแนวนอนนะครับ ส่วนอันต่อไปเราก็มาจัดเหมือนเดิมนะครับ ให้แยกออกจากกันก่อน แล้วเราก็มาใส่หมายเลขหน้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในการใส่หมายเลขหน้ากระดาษของ Microsoft Word ในแนวตั้งสลับกับแนวนอนนะครับสำหรับทำวิจัยรายงานต่างๆนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับ รับชมรับฟังขอบคุณครับ